สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกและประวัติศาสตร์ไทยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ มาจากทั้งกรมศิลปากรแล้วก็งานวิจัยในพื้นที่ เกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่งบนเกาะคอเขาจังหวัดพังงา ที่มีชื่อเรียกแปลก ๆ ว่า ทุ่งตึกกับเหมืองทอง
แค่ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะ
ใช่ครับ แค่ชื่อก็ชวนให้คิดแล้วว่าทำไมทุ่งโล่งๆ ถึงมีชื่อแบบนี้ ภารกิจของเราในวันนี้คือการเจาะให้ลึกที่สุดครับ ว่าทำไมสถานที่ที่ดูเงียบสงบแห่งนี้ ถึงอาจจะเคยเป็นสี่แยกชุมทางของโลกยุคโบราณเลยก็ได้
ใช่เลยค่ะ เพราะภาพที่เรากำลังจะสร้างขึ้นจากข้อมูลตรงหน้า มันขัดแย้งกับภาพของเกาะที่เงียบสงบในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงเลย เรากำลังจะปะติดปะต่อเรื่องราว เพื่อดูว่าทุ่งตึกแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางการค้าระดับโลกที่เชื่อมโยงอารยธรรมที่แตกต่างกันสุดขั้วเข้าไว้ด้วยกันได้ยังไง
เอาละครับ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ชื่อทุ่งตึกนี้มันตรงตัวไปหน่อยไหมครับ เหมือนกับว่าคนสมัยก่อนเดินไปเจอซากตึกกลางทุ่งแล้วก็เรียกแบบนั้นเลยเหรอครับ
คือมันตรงตัวแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ และนั่นคือเบาะแสแรกที่สำคัญที่สุดเลย ที่มาของชื่อทุ่งตึก ก็เพราะชาวบ้านไปพบซากฐานของอาคารที่ก่อด้วยอิฐ
อ๋อ
ไม่ใช่แค่หลังสองหลังนะคะ ตอนแรกที่เจอเนี่ยมี 3 แห่ง แต่พอปี 2547 กรมศิลปากรเข้าไปสำรวจอย่างจริงจัง ก็เจอเพิ่มอีกถึง 7 หลังเลยค่ะ
โห 7หลัง
ใช่ค่ะ กระจายตัวอยู่เต็มพื้นที่ไปหมดเลย
รวมๆแล้วก็10กว่าหลัง นี่ไม่ใช่บ้านคนธรรมดาแล้วนะครับ แบบนี้มันคือชุมชนขนาดใหญ่เลย แล้วชื่อเหมืองทองล่ะครับ อย่าบอกนะครับว่า
ว่าเขาเจอทองจริงๆ ถูกต้องค่ะ ในบริเวณเดียวกันมีการพบทั้งเศษทองคำชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผงทรายทองปะปนอยู่ในดิน
โอ้โห
มันบอกเราชัดๆเลยค่ะว่า ชื่อพวกนี้ไม่ใช่ชื่อที่แต่งขึ้นมาเล่นๆ แต่มันคือคำอธิบายสภาพพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้างไว้เมื่อพันกว่าปีก่อน ที่นี่เคยมีอาคารถาวรและเคยเป็นสถานที่ที่มีความมั่งคั่งสูงมากๆ
แค่ชื่อก็เป็นเหมือนแคปซูลกาลเวลาแล้วนะครับ และถ้าดูจากแผนที่ทำเลที่ตั้งมันพิเศษยังไงครับทำไมต้องมาสร้างเมืองที่มั่งคั่งขนาดนี้บนเกาะเล็ก ๆ แห่งนี้ด้วย
ทำเลนี้คือหัวใจของทุกอย่างเลยค่ะ เกาะคอเขายาวแค่ 15 กิโลเมตร กว้างประมาณ 5 กิโลเมตร แต่ที่ตั้งของทุ่งตึกเนี่ยอยู่ตรงปากแม่น้ำตะกั่วป่าพอดิบพอดีเลย
ครับ
แถมยังหันหน้าออกสู่ทะเลอันดามัน ในยุคที่การเดินทางทางเรือคือทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือทำเลทองเลยนะคะ มันเป็นอ่าวจอดเรือตามธรรมชาติชั้นเลิศ ที่ให้เรือเดินสมุทรเข้ามาหลบคลื่นลมมรสุมได้อย่างปลอดภัย
และตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะข้อมูลที่เรามีมันบอกว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่ท่าเรือหลบพายุ แต่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก ที่เรียกว่าเส้นทางสายไหมทางทะเล
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนทางด่วนข้ามคาบสมุทรในสมัยโบราณเลย
ถูกต้องค่ะ ต้องจินตนาการตามแบบนี้นะคะ เรือเดินสมุทรลำใหญ่ ๆ ที่มาจากอินเดีย เปอร์เซีย หรืออาหรับในฝั่งมหาสมุทรอินเดีย การจะเดินทางอ้อมแหลมมาลายูทั้งหมดเพื่อไปเมืองจีน มันทั้งไกลแล้วก็เสี่ยงอันตรายมาก
ทั้งจากโจรสลัดทั้งพายุ
ใช่ค่ะ พวกเขาก็เลยหาทางลัดกัน
ซึ่งก็คือที่นี่
ถูกต้องค่ะ ทุ่งตึกคือสถานีขนถ่ายสินค้าที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาจะเอาเรือใหญ่มาจอดที่นี่ แล้วขนสินค้าทั้งหมดลงเรือที่เล็กกว่า เพื่อล่องเข้าไปตามแม่น้ำตะกั่วป่า
อ๋อ ข้ามคาบสมุทรไปโผล่ที่ฝั่งอ่าวไทยแถวแถวอ่าวบ้านดอน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ขนของขึ้นเรือใหญ่อีกลำเพื่อมุ่งหน้าไปจีน การทำแบบนี้มันช่วยย่นระยะเวลาแล้วก็ลดความเสี่ยงมหาศาลเลย
เข้าใจเลย มันไม่ใช่แค่ท่าเรือ แต่เป็นศูนย์กลางโลจิสติกครบวงจรเลยนะนั่น ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก็แปลว่าที่นี่ไม่ใช่แค่คนไทยหรือคนพื้นเมือง แต่ต้องเต็มไปด้วยชาวต่างชาติที่มาทำธุรกิจกันวุ่นวายแน่นอน
แน่นอนค่ะ มันคือชุมชนการค้านานาชาติอย่างแท้จริง เป็นจุดนัดพบที่พ่อค้าชาวจีน อินเดีย อาหรับ อาจจะรวมถึงชาวยุโรปบางส่วนด้วยซ้ำ มาเจอกันที่นี่ คือที่ที่เครื่องแก้วหรูหราจากเปอร์เซียถูกนำมาแลกกับเครื่องถ้วยชั้นดีจากจีน หรือสินค้าพื้นเมืองหายากในแถบนี้
เป็น melting pot หรือเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมดีๆ นี่เอง
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับเมืองท่าในตำนานที่ชื่อตะโกลา ที่เราเคยได้ยินในบันทึกโบราณของหลาย ๆ ชาติ ทุ่งตึกอาจจะเป็นเมืองตะโกลาที่หายสาบสูญไป
นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้นค่ะ จากหลักฐานโบราณวัตถุที่เจอทำให้เราพอจะระบุช่วงเวลาที่รุ่งเรืองที่สุดของที่นี่ได้ว่า อยู่ราวๆพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 16
อืม
ซึ่งก็ตรงกับยุคของอาณาจักรศรีวิชัยที่คุ้มครองเส้นทางการค้าทางทะเลในภูมิภาคนี้พอดี ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ
โอเค นั่นเป็นทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งมากสำหรับเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่ง แต่การจะเชื่อเรื่องทั้งหมดนี้ได้ เราต้องมีหลักฐานที่จับต้องได้จริง ๆ นักโบราณคดีเขาขุดเจออะไรจากพื้นดินที่นั่น ที่จะมาช่วยยืนยันเรื่องราวสุดอลังการนี้ได้บ้างครับ
หลักฐานที่พบมันน่าตื่นเต้นมากค่ะ นอกจากฐานอาคารกับบ่อน้ำโบราณที่บอกถึงการตั้งถิ่นฐานถาวรแล้วเนี่ย ของที่ขุดเจอมันเล่าเรื่องราวของผู้คนได้ดีมาก อย่างแรกคือของที่เกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนา
ครับ
เราเจอแผ่นหินที่แกะสลักเป็นแท่นเจาะรู ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นฐานสำหรับตั้งศิวลึงหรือเทวรูปตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู
แสดงว่ามีอิทธิพลจากอินเดียเข้ามาเต็มๆ
เต็มๆเลยค่ะ แล้วมีชิ้นที่สำคัญมากๆ คือประติมากรรมหินปูนรูปเทพีองค์หนึ่งกำลังโอบโอรสที่นั่งอยู่บนตัก ถึงจะสึกกร่อนไปตามกาลเวลาแต่รูปแบบศิลปะนี่ชี้ชัดเลยว่ามาจากอินเดียโดยตรง
ประเด็นนี้น่าสนใจนะ การเจอเทวรูปหนึ่งองค์ มันหมายถึงมีชุมชนชาวอินเดียมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เลย หรืออาจจะเป็นแค่ของที่พ่อค้าคนหนึ่ง พกติดตัวมาเพื่อบูชาส่วนตัว เราจะแยกแยะเรื่องนี้ได้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่นักโบราณคดีต้องถามตัวเองเสมอเลยค่ะ เราต้องดูจากภาพรวมของหลักฐานอื่น ๆ ประกอบกัน ซึ่งในกรณีของทุ่งตึก หลักฐานที่มายืนยันเรื่องการค้าระหว่างประเทศนี่แหละค่ะ ที่ชัดเจนที่สุด
คืออะไรครับ
เราเจอเครื่องถ้วยจีนจากสมัยราชวงศ์ถัง อายุประมาณ 1,300 ปีก่อน และที่น่าทึ่งคือระบุรุ่นได้เลยว่าเป็นเครื่องถ้วยแบบฉางชาที่ผลิตจากมณฑลฮูนาน
โอเค แล้วการที่เป็นเครื่องถ้วยฉางชา มันบอกอะไรเราเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
บอกเยอะเลยค่ะ จุดที่น่าทึ่งของเครื่องถ้วยฉางชาก็คือ มันไม่ใช่ของหรูหราระดับจักรพรรดิแต่มันเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่ผลิตออกมาทีละมาก ๆ เพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ
อ๋อ พูดง่ายๆ คือมันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคในยุคนั้น
อารมณ์เหมือนสินค้าจากไอเกียในปัจจุบันเลย
ใช่เลยค่ะ เทียบแบบนั้นได้เลย การที่เราเจอมันในปริมาณมากมันเปลี่ยนภาพของทุ่งตึกไปเลย ที่นี่ไม่ใช่แค่ท่าเรือที่แวะจอดเพื่อค้าขายของหายากราคาแพง
แต่มันเป็นศูนย์กลางการค้าที่มีวอลลุ่มสูง เป็นฮับกระจายสินค้าขนาดใหญ่ของภูมิภาค เป็นเหมือน Amazon Warehouse ของโลกยุคโบราณเลยทีเดียว
โอ้โห คำอธิบายนี้เปลี่ยนมุมมองไปเลย มันไม่ใช่เรื่องของความหรูหรา แต่เป็นเรื่องของปริมาณและระบบ แล้วสินค้าจากฝั่งตะวันตกล่ะครับ มีอะไรมายืนยันบ้าง
ชัดเจนไม่แพ้กันค่ะ เราเจอเครื่องแก้วจากเปอร์เซีย ซึ่งเป็นของหายากและเป็นที่ต้องการมากในโลกตะวันออก เจอเหรียญเงินจากอินเดีย
มีเหรียญด้วย
ใช่ค่ะ ที่ยืนยันว่ามีการใช้เงินตราในการแลกเปลี่ยนสินค้า ไม่ใช่แค่การแลกของต่อของ และยังมีลูกปัดหินสีสวยงามกำไลหิน เครื่องประดับต่างๆ อีกนับไม่ถ้วน มันคือภาพตัดขวางของตลาดโลกยุคโบราณ ที่ถูกแช่แข็งไว้ใต้ดินบนเกาะแห่งนี้เลย
หลักฐานมันแน่นหนามากจริง ๆ จนเราเห็นภาพเมืองท่าที่มั่งคั่ง และเต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่มันก็วนกลับมาที่คำถามใหญ่ที่สุด แล้วเมืองที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หายไปไหนครับทำไมมันถึงกลายเป็นแค่ทุ่งตึกที่ถูกลืมเลือนไป
นี่คือปริศนาข้อสุดท้ายที่นักโบราณคดียังถกเถียงกันอยู่ค่ะ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่มีข้อสรุปที่ฟันธงได้100%นะคะ
ครับ
ทฤษฎีดั้งเดิมที่คนเชื่อกันมานานก็คือเรื่องสงครามและการเมือง พออาณาจักรศรีวิชัยเริ่มเสื่อมอำนาจลงในช่วงปลายยุค เมืองท่าที่เคยสำคัญอย่างทุ่งตึกก็อาจจะถูกศัตรูโจมตี หรือไม่ก็แค่เสื่อมความสำคัญลงจนถูกทิ้งร้างไปในที่สุด
ก็เป็นเหตุผลที่ฟังดูสมเหตุสมผลดีนะครับ การเปลี่ยนแปลงของอำนาจย่อมส่งผลต่อเส้นทางการค้าอยู่แล้ว แต่เหมือนจะมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ น่าขนลุกกว่านั้น
ใช่ค่ะ มีทฤษฎีใหม่ที่น่าขบคิดมาก และมันได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิครั้งใหญ่เมื่อปี 2547 ที่ถล่มชายฝั่งอันดามันนี่เอง
หมายความว่าอาจจะเคยเกิดสึนามิโบราณขึ้นที่นี่
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ข้อสังเกตที่สำคัญมากคือลักษณะการพบโบราณวัตถุในพื้นที่ มันไม่ได้กองรวมกัน หรือเรียงตัวเป็นชั้นๆ เหมือนเมืองที่ค่อยๆ ถูกทิ้งร้าง
อืม
แต่มันกระจัดกระจายไปทั่วแบบไม่มีทิศทางเลยค่ะ ลักษณะแบบนี้มันสอดคล้องกับการถูกพลังงานมหาศาลของคลื่นยักษ์ซัดเข้ามาแล้วกวาดทุกอย่างจนปนเปกันไปหมด
เหมือนมีคนเอามือลงไปกวนในกล่องโมเดลเมืองจำลอง ภาพมันน่ากลัวมากนะ มันเปลี่ยนเรื่องราวการล่มสลายจากฝีมือมนุษย์ ไปเป็นการกระทำของธรรมชาติในชั่วพริบตาเดียวเลย
ถูกต้องค่ะ ทฤษฎีนี้เสนอว่าการล่มสลายอย่างฉับพลันของทุ่งตึก อาจจะไม่ได้มาจากสงครามที่ยืดเยื้อ แต่มาจากภัยธรรมชาติครั้งหายนะ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงจนไม่มีใครตั้งตัวทัน
พอฟังทั้งหมดนี้แล้ว ทุ่งตึกจึงไม่ใช่แค่ซากปรักหักพังเก่าๆ แต่มันเป็นเหมือนหน้าต่างที่เปิดให้เรามองย้อนกลับไปเห็นภาพความรุ่งเรืองของดินแดนภาคใต้ของไทย ในฐานะจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งบนแผนที่การค้าของโลกโบราณ
ใช่ค่ะ แล้วมันทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่เชื่อมโยงอดีตเข้ากับปัจจุบันได้อย่างน่าสนใจ ถ้าทฤษฎีสึนามิโบราณเป็นเรื่องจริง การศึกษาชั้นดินและรูปแบบการกระจัดกระจายของโบราณวัตถุที่ทุ่งตึก มันก็ไม่ใช่แค่การศึกษาประวัติศาสตร์อีกต่อไป
แต่มันจะกลายเป็นการศึกษาอะไรครับ
มันจะกลายเป็นการศึกษาร่องรอยทางธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์ของภัยพิบัติรุนแรงในภูมิภาคนี้ค่ะ เรื่องราวการล่มสลายของทุ่งตึกอาจจะให้ข้อมูลเชิงลึก ที่เราสามารถนำมาใช้วิเคราะห์ หรือทำความเข้าใจความเสี่ยงของภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตได้
เป็นการย้ำเตือนที่ทรงพลังมาก ว่าโบราณคดีไม่ใช่แค่เรื่องของคนในอดีต แต่เป็นบทเรียนที่อาจมีความสำคัญต่อความเป็นความตายของคนในยุคปัจจุบันได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย หมดลงแล้วครับ
แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอนค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ